สวัสดีครับ มื้อนี้พาปั่น มื้อนี้พาโหลดอาหารวัวครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับแม่สู สวัสดีครับแม่นก สวัสดีครับแม่แก้วเก้าวันนี้เมื่อไหร่ครับ สวัสดีครับพี่วิไล สวัสดีครับ คุณหมอ สวัสดีทุกคนทุกเลิฟทุกไลค์นะครับมื้อนี้เข้ามาไลฟ์สดทิมไว้ครับผม ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีค่ะ นกคนงามจากพี่วิไลนะครับ สวัสดีคุณแก้วเก้าจากแม่นกนะครับ คุณสมใจสวัสดีค่ะ จากแม่แก้วเก้านะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีค่ะ คุณวิไลจากแม่นกนะครับผม สวัสดีทุกคนทักทายทุกคนครับผม ลงมุมกล่องตั้งให้เห็นบรรยากาศข้างหลังครับผม ตึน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 ส่งกำลังใจแล้วไปก่อนนะคะ ทุกคน ใส่บาตรก่อนค่ะ ครับผมแม่แก้วเก้าขอบคุณครับ เลิฟที่สี่จากแม่สู่ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เลิฟห้าค่ะ ผมก็ติตั้งไล่ทีมขอบคุณสติ๊กเกอร์จากคุณหมอครับผมไหนขาวแท้ขาวในอวบแป้งมันเนาะ ส่งกำลังใจนะคะขอบคุณครับพี่วิไลขอบคุณทุกคนครับผม ปาดคือรอเทวท่าน <laughs> สวัสดีลูกนงด้วยนะคะจากแม่นกนะครับ เปิด ไฮเดอร์ ขอบคุณครับสาวสี สวัสดีค่ะแม่นก จากน้องนงนะครับ 안녕하세요 ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจครับผม นี่เขาตั้งไลน์ถิ่ไว้ก่อนทำงานครับผม ขอบคุณสติกเกอร์จาก 안녕하세요 ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ แม่รองสวัสดีครับ แม่ออนสวัสดีครับผมพี่อู้สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีเจ้าบ้านสวัสดี สาวออนและทุกๆคนด้วยนะคะจากพี่อู้นะครับสวัสดีค่ะคุณอู้จากแม่ออนนะครับ สาวออนจากแม่รองสวัสดีชายรองจากแม่ออนนะครับสวัสดี ค่ะลูก วิทยาลูกโนงขอบคุณนะครับแม่ออนสวัสดีเช่นกันครับผม สวัสดีลูกวิทย์จากแม่รองขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ใจเอสุดรอของแม่ขอบคุณครับคุณแม่พี่แอร์สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ พี่แอร์ก็โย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  เลิฟสิบเอ็ดโยโย่มาขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจครับผม บ่ได้มาหาหลายวันคิดฮอดคิดฮอดคือกันครับแม่ทั้งช่วงนี้งานหลายคักเข้าห้องมาสลบไสลบ่าวแอ้สวัสดีค่ะจากแม่ออนนะครับ ไปบ่ได้ผมก็ <laughs> เข้าหลังบ้านให้ เข้าใจกันจ้าลูกครับผมเมื่อใดไปบ่ทันก็เข้าหลังบ้านแม่นทันก็เข้าคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าส่วนมากของแม่ออนมันจะเด้งมาหน้าฟีดหลายมันจะเด้งมาเลยหำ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 เอาอีกแล้วหำบ่ทันตื่น สวัสดีครับพี่ไข่พำไข่นุ้ยพี่ไข่ได้ไข่แมงตับเต่าหรือยัง ดีครับสาวออนใหญ่ใหญ่ใหญ่ว่าซั่นสวัสดีจ้าลูกไข่นุ้ยอยากไม่รอนะครับ ไข่นุ้ยสวัสดีตอนเช้าจ้าจากแม่ออนนะครับ พี่ไข่วันนี้ไม่ทำงานเหรอครับ วันนี้พี่ไข่เกเรแม่ วันนี้พี่ไข่ไม่ทำงาน ตึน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 มื้อนี้ได้มาทักทายยามมื้อเช้าครับกำลังทำว่าซั่นผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานเกาหลีสนใจมาทำกับพี่ไข่ได้เด้อครับเด้องานเพิ่นสำบายคักดีครับแม่เฒ่ารอง งานพี่ไข่เฮ็ดสำบายครับ อยู่แต่ในร่มมื้อๆก็ผลิตแต่ลูก พี่ต้นสวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับพี่วิทยาจากพี่ต้น ตัวแทนพี่จามนะครับ สวัสดีครับพี่ไข่ผำ <laughs> เปลี่ยนอีกคำหนึ่งเป็นไข่หำเลยเปลี่ยนเป็นหอหีบพี่ไข่ เดี๋ยวแม่จะไปสมัครทำกับลูกไข่ <laughs> แม่นโรงงานพี่ไข่ผลิตลูกอย่างเดียวแม่ สวัสดีครับน้องทีขอบคุณนะครับ ทักทายทุกคนก่อนทำงานครับ สวัสดี พี่ต้นจากแม่รอง สวัสดีครับยายรองจากพี่ต้นนะครับ ดานดานยายจอดในคอม อาจไม่ได้เม้นครับผมพี่อุ๊ขอบคุณมากครับผม พี่สุพจน์สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับคนล้อวาสันมาขอบคุณครับ ดีครับน้องต้นจากพี่ไข่นะครับผม พี่ฟ้าไฟสวัสดีครับผม <laughs> เอาไหมเอาไหมเจ้าพี่ไหมสวัสดีครับวิทยาคนชอบเสื่องคนในเกาหลีแล้วสิมาวันนี้แม่ <laughs> คุณสุพจน์และทุกคนสวัสดียามเช้าทักทายจากนิวยอร์กอเมริกาค่ะจากพี่อูนะครับ คุณฟ้าไฟสวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจจกกอดๆจากแม่สู่ครับผมป้าวิทยาคนสอบซึ่ง <laughs> เจ้าคนคนคนเรียกว่าอายองซิโอแม่สู่พี่อุสวัสดีจากแม่สู่นะครับเออจากพี่อุสวัสดีครับพี่ตุ๊กกี้จอดไว้ให้ก่อน ก่อนนะจ๊ะพี่กำลังทำกับข้าว สวัสดีรอบบ้านนะคะ เดี๋ยวมาทักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีทุกคน สวัสดีตุ๊กกี้จากพี่อูนะครับ สวัสดีน้องตุ๊กกี้จากแม่รองนะครับ เซิงงัวเป็นของหลานง <laughs> ขอบคุณพี่ฟ้าไฟมากๆครับผม มื้อนี้อากาศก็เย็นนิดหน่อยครับบ่หลายครับปานใดครับ สวัสดีบ้านนอกจากแม่รอง แม่ไม้สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ไม้ใจจริงสวนผักของเรา แม่ไม้กลับจากไปเที่ยวไปน้อครับ สวนพริกยายรอง สวัสดีจากพี่อูนะครับ <laughs> เอาแต่สาวๆโรงงานพี่ไข่ดีครับแม่ไม้จากพี่ไข่นะครับ ไข่ผำไข่นุ้ยกวีสองสวัสดีจากพี่อูนะครับ วันนี้ไปเที่ยว โอ้แม่ไหมเตรียมถุงยาง เตรียมยาดมมาเยอะๆ <laughs> วันนี้ไป ขอบคุณหัวใจกดกอดสวัสดีครับแม่โกศลขอบคุณครับผม ใส่ไปแก้ให้แม่โกศลก่อนครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีแม่ไม้จากแม่รองนะครับ สวัสดีคุณสวนพริกจ้าจากแม่ไม้นะครับ เลิฟสิบเจ็ดขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจครับ ไม่ลองไม่ลองกัน พี่ไข่แล้วว่าโรงงานเรารับแต่สาวๆว่าซั่นเมื่อนั้นแม่ก็ว่าแม่สิบแปดว่าแม่นบอกกับแม่สิวพี่ไข่แม่ลองสิบแปดอยู่นะพี่ไข่สวัสดีครับแม่อิงออนขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ทุกเลิฟทุกไลค์ แม่แม่พากันตื่นแต่เช้านะครับ เรารักนาย เรารักนาย สวัสดีครับ เรารักนาย ดีจ้าแม่ไม้จากเรารักนายนะครับ สวัสดีครับลูกวิทยา สวัสดีเช่นกันครับแม่อิงออน แม่นหยังอีกว่าสันหัวหน้าอันยองอาเซโย สวัสดีคุณยายอิงออนจ้าจากแม่ไหมนะครับ แม่อิงออนดีจ้า จากแม่รองนะครับ สวัสดีครับพี่วิทยาน้องโดมแน่นอนใช่ไหมครับ ขอบคุณสติกเกอร์จาก หัวหน้าเจ้าบ่เฮ็ดงานบ่มื้อนี้หัวหน้า ใช่แล้วครับ เห็นไหม เดาถูกแล้ว ขอบคุณหัวใจกดกรอด เดี๋ยวขออนุญาต ไปเอารถมาใส่อาหารไปให้วัวกันเด้อครับเด้อ สวัสดีลูกชายโดมจากแม่ไหมนะครับ ฟ้าไฟสวัสดีจ้าจากแม่รองนะครับ ขอบคุณแม่ๆมากๆครับผม